สวัสดี เอฟ ซี นะช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ อาณาจักรของทีมงานโทนหนึ่งฮะ ทุกคนอาจจะตั้งคำถามว่าเรามาทำไมนะ <laughs> นี่
เอาไปไหนครับ อ๋อไม่รับไม่รับ
อะไร <laughs> ยัง
ไม่รับครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่าผมวิ่งแต่รถผมครับ ไม่รับ
โอ้ใจร้ายจริงๆเลยทำไมเป็นคนอย่างนี้ หลอกครับหลอกผมมานี่ ไม่รู้หลอกผมมาทำไมไม่รู้
ฟังสนุกรถร่วมเนี่ย รถร่วมเลย
ก็สวัสดีทักทายทีมงานโทนหนึ่งนะฮะ แล้วก็สวัสดีจานชายนะครับ
อะไรมาเหยียบของเราเละหมดเลย รถร่วมมา
วันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานทีมงานโทนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เขาจะเปิดอู่นะไงเนี่ยฮะทำไมดู ทำแต่รถเลย ไม่ใช่ทีมงานเขาวิ่งดินแล้วเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันอู่รถแล้วเนี่ย นัวสิบล้อเจิดจอดหลายคันเลยฮะ อืม คันนี้ก็จอดไม่มีคนขับมั้งเนี่ย โอ้ให้มาช่วยงานต้องมาพ่วงแบตให้อีกเทเลอร์สตาร์ทไม่ติด โอ้ยับ ยับเอ้ย เอา พ่วงดูสิติดไหม โอ้ ติดแล้ว โอ้ มีแต่รูปโลทั้งนั้นเลย ซูเปอร์เกรด ย่ามีโลโก้ด้วย สั่งได้มาจากไหนเนาะ แล้วก็จะมีเจ้าร็อกสามใบปัดนะแล้วก็นี่ทัลเลอร์ของใครอีกคันหนึ่งเนี่ย ชื่ออะไรลืมแล้วนานแล้วไม่ได้มา สมบัติย่า สมบัติย่าก็มีกระเช้าเหมือนกันโอ้ มีแต่รถเท่รถสเบิร์มเท่านี้ไหม หูแมคโครน้อยทุกคนยังอยู่นะฮะ เจ้าคันนี้ นี่ยังยัง ขับได้นะ วันนี้แวะมาช่วยฮะทีมงาน พอดีเขาขาดรถคันหนึ่งงานผมก็มีนะแต่ พอดีทางนู้นงาน เหลือน้อยแล้วนะรถก็เยอะแล้วก็เลย อาสามานะครับไม่ใช่รถร่วมนะเราอาสามาจะมาขับไมโคร <laughs> ว้าเท่ว่ะ ในความใฝ่ฝันตอนเด็กเนี่ย ไมโครน้อยเนี่ยโอ้ทุกวันนี้ทันสมัยแล้ว ใช้งานได้ปกตินะ วันนี้แวะเวียนมา มาเยี่ยมชมนะครับมาเล่นนะ เจ้าร็อก แล้วก็น้องมะนาว น้องมะนาวนี่จานโอนะขับนะไม่ได้จอดนะฮะวันนี้มีงานนะวันนี้ น้ำมันร้อยร้อยเที่ยวมั้งนะ ก็เช็คระบบเช็คความเรียบร้อย เห็นก็ทำบ่อยจังในรถของ เสียวุฒิปะ กำลัง สั่งอะไรมาประกอบเยอะแยะเลยนะ นี่ จะตูดหม้อวันนี้ได้ออกงาน อันนี้ก็จานชายกำลังเป่าเป่าฟันอยู่ น่าจะได้ออกเที่ยงครับวันนี้ ห้าโมง ประมาณนี้ฮะวิ่งแป๊บเดียวไม่นานฮะ ยิงได้จานชายมาขับด้วยนะโอ้สุดยอดเลย มีโหมดไอ้กระต่ายคูณสองไหม กระต่ายคูณสอง มีใช่ไหม เดี๋ยวใส่โหมดกระต่ายคูณสองนะฮะเจ้าคันนี้ นี่ก็มาอยู่มาเยี่ยมมาชมนะฮะอาณาจักรของทีมงานคนหนึ่งนะฮะผมไม่ได้มานานแล้ว แต่เห็นกันเกือบทุกวันฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแบบ ข้างในสำนักงานเขาเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าบุคคลภายนอกห้ามเข้าเขาว่าสันนะ <laughs> แต่ก็เป็นที่รู้จักกันนะก็เลยเข้ามา มาเยี่ยมมาดูมาชมนะครับ วันนี้ก็อาสามาช่วยงาน เขาโทรตามเราก็มานะฮะ ไปในคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้ฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ